ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ วันนี้จะมา เล่นมินิเกมกันฮะ โอเค ถ้าใครสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิป โอเค Minecraft หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ เข้าได้นะ ก็ภาค ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์ อ่ะ อ้าว มาสอนสมัครไปด้วยเลย เข้ามาตอนแรกนะ ทับ R E G I S T E R แค่ตามนี้ฮะ แล้วก็รหัสที่คุณจะตั้งหกตัวขึ้นไปฮะ เนี่ย อ่ะ ถ้าคุณจะตั้งแบบไหนคุณต้องจำรหัสแบบนี้ให้ได้นะฮะ โอเค แล้วคุณ กดถัดไป อ่ะ แล้วสมมติคุณเข้ามาใหม่ L O G I N เฮ้ย ไม่ใช่แบบแบบแบบ เฮ้ย ทับ L O G I N แล้วก็รหัสที่คุณตั้งไว้เมื่อกี้นะ อ่ะ แบบนี้ โอเค ที่ต้องจำก็พอแบบนี้ฮะ โอเค แบบ โอเค แบบ อ่ะ อะไรนะ เซิร์ฟ แนวหนึ่ง วี เอส หนึ่งนะฮะ แล้วก็ หมดตัวเลย พี พี อันนี้ สอง วี เอส สอง นะฮะ โอเค มา สกายวอล อัน อันข้างล่างคือ สกายวอลนะฮะ อันข้างบนคือ เอฟ จี คือแย่งของแล้ว เออ เอากล้องแล้วหากล้องกันมาสู้กันนะฮะ คอยคนแป๊บนึง ใครก็ได้ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าตรงนู้น อ่ะ เกมก็เริ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เอาของ โอเค โอ้โห ของดีว่ะ ถ้าผมแพ้ก็ไม่ต้องสนใจนะฮะ ผมมันกาก ไม่เอาดีกว่า เอา เอานี่มา เอาไปหมดเลย เอามา มาใครมา โอเค โอ้ยังฟิล skin ผม ผมก็ลบ skin ทิ้งไปนะ บอกไว้ก่อน มึงไม่ลงมาแล้ว ฉลาดอีก เอ๊ะ ต่อ ไม่แตะ ไม่แตะ เนื้อ เนื้อ โอ้โห น่าเพชรด้วย เนี่ยเกลือจังเลย อืดอืดโอ้ย มันแหลกได้ไงวะ อืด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  โอ้ย มาของโอ้โหโอ้ยสัตว์ โอ้ยโอ้ยสัตว์เสือตกเสียไป แม่งเครื่องคนอะไรแก โอ้ย เพิ่งลงมาโทษทีโทษที โอ้ my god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  อืมอืมอืม แรกกันวะ ควายเดินตก โอ้โหกูนี่ควายจริงๆใช้ได้ มา ไป พี วี พี ดีกว่า เจอรุ่นพี่แกะ แป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวตัดแป๊บ นะครับมากันต่อนี่ยังเฟียว แม่งจะสู้ได้เปล่าวะ โคตรแรกเลยดูดูการฆ่าของผมฆ่าไปร้อย หนึ่งร้อยหก ตายไปยิบร้อยยี่สิบหก ไงพี่ ไม่มาไลค์อ่ะ พี่คนเนี้ย โอเคไปดีกว่า ว่าพี่ โคตรแหลกเลย แม่งแพ้อยู่แล้ว แล้วตัดไปตอนจะเริ่มฮะ มีเหยื่อมาแล้วโอ้ ที่กูปิดกันอัดคลิปนี้ลื่น ที่กูเปิดคลิปนี้สัตว์ แหลกสิบพายโอ้ my god โอ้ my god fuck you มุมสอง สัตว์ไม่ตั้งตัว เดี๋ยว ผมไม่ได้ ร้อยแปดคนเดี๋ยวลองมาดูกัน นะฮะเพราะผมมันจะสู้แบบนี้มันแหลก เดี๋ยวตัดไปตอน ผมฆ่าได้ร้อยสิบหรือร้อยแปด ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าบาย ที่ผมเลิกนี่ก็เพราะแบตผมจะหมดนะ เนี่ย ก็ขอจบคลิปครับเจอกันคลิปหน้าบาย เออ ไอ พี ใต้ ใต้ คลิปไปนะครับบาย